ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้จะชวนมาทำเมนูวุ้นเม็ดแมงลักนะคะ ส่วนผสมนะคะก็มีไม่เยอะนะคะ เป็นวุ้นแบบโบราณเนาะที่จะเป็นแมงลักแล้วก็เป็นน้ำสีๆนะคะ ส่วนรสชาติของน้ำหวานเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ตามชอบนะคะ แล้วจิมก็จะใส่เป็นถ้วยเล็กๆนะคะ ที่เป็นดอกๆเล็กๆอะค่ะ เป็นวุ้นแบบโบราณเนาะที่เราเคยกินตอนเด็กค่ะ เดี๋ยวเรามารำลึกความหลังกันค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีเม็ดแมงลักนะคะ อันนี้ซื้อที่เป็นซองๆค่ะ มีขายตามห้างทั่วไป มีผงวุ้นนะคะ น้ำตาลทรายขาว แล้วก็น้ำหวานรสชาติต่างๆนะคะ ตามชอบเลย วันนี้จิมจะมีน้ำหวานกลิ่นสละเนาะ สีแดง แล้วก็มีกีวีค่ะ สีเขียว มีกลิ่นมะลินะคะ จะเป็นสีขาวใสๆค่ะ ส่วนผสมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เตรียมชามใบใหญ่ๆนะคะ เราเอาเม็ดแมงลักเนี่ยใส่ลงไป แล้วก็จะแช่น้ำร้อนนะคะ ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็มาเทใส่ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำร้อนที่เราต้มไว้แล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปให้ท่วมเลยค่ะ เยอะๆได้เลย แช่ไว้จนกว่าเม็ดแมงลักจะพองตัวขึ้นมาเต็มที่นะคะ เราแช่น้ำร้อนเพื่อให้เม็ดแมงลักสุกนะคะ แล้วก็บวมเต็มที่ค่ะ เวลากินมันจะเหมือนไข่ปลาไข่กบแบบนั้นค่ะ ที่เป็นแบบใสๆแล้วข้างในก็จะเป็นเม็ดดำๆเนาะแช่น้ำร้อนนะคะ แป๊บเดียวก็เริ่มพองแล้วค่ะ เห็นไหม เริ่มเป็นไข่กบไข่ปลาแล้วค่ะ ต้องให้พองเต็มที่นะคะ แช่ไว้ประมาณสัก10นาทีก็ได้ค่ะ 10-20 นาทีแช่ทิ้งไว้ไปเลย เดี๋ยวเราไปทำวุ้นกันค่ะ ต่อมาก็เตรียมหม้อนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ แล้วก็ผงวุ้นที่เราเตรียมไว้นะคะ โรยให้ทั่วแบบนี้ค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีนะคะ ดูให้ผงวุ้นเนี่ยจมลงไปในน้ำแล้วก็บวมน้ำเต็มที่ค่ะ ใช้เวลา10นาทีก็พอค่ะ ผงวุ้นที่เราแช่น้ำไว้10นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดไฟกันค่ะ จะต้มให้เดือดเลยนะคะ คนนิดนึงนะคะ เพื่อให้ผงวุ้นลอยขึ้นมาค่ะ ไม่นอนก้น มันจะได้สุกทั่วถึงเนาะ ระหว่างนี้ก็เลี้ยงลูกไปด้วยนะคะ ลูกตื่นพอดี <laughs> อ๋อ แม่ไม่ได้ว่าอะไรหรอก <laughs> แม่ต้มวุ้นไง ถ่ายคลิป โอเค เพิ่งตื่นนะคะ ก็จะงอแงนิดนึง <laughs> คุณแม่ทำงานก่อนนะครับ เราก็จะต้มไปคนไปให้เดือดเลยนะ พอเดือดแล้วค่อยใส่น้ำตาลนะคะ ระหว่างนี้ก็เรียงถ้วยไว้นะคะ จะเป็นชิ้นละคำพอดีนะคะ เล็กๆ หยอดยากแต่ว่าน่ารักดีค่ะ เดี๋ยวให้จิรันช่วยเรียง อย่าลืมคนวุ้นด้วยนะคะ หมั่นคนบ่อยๆค่ะ ตอนนี้น้ำที่เราต้มวุ้นนะคะ ก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราผสมกับน้ำหวานเนี่ย มันก็จะมีความหวานเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ แต่ถ้าชอบหวานก็เพิ่มได้อีกนะ เราปล่อยให้เดือดประมาณสัก 3-5 นาทีนะคะ จากนั้นก็จะปิดไฟเลย วิธีเช็คว่าวุ้นละลายดีแล้วนะคะ ก็ลองตักขึ้นมาค่ะ ถ้าไม่มีเศษเม็ดๆที่เกาะบนตะหลิวของเราเนี่ยก็คือใช้ได้แล้วนะ มันใสไม่มีอะไรเกาะแล้ว แบบนี้คือได้แล้วค่ะ ทีนี้จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ เพื่อทำน้ำหวาน 3 สีค่ะ แบ่งออกเป็น 3 ส่วนเท่าๆกันนะคะ เราจะเติมน้ำหวานใส่ลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่นมะลิเนาะ จิมใส่ลงไปที่อันนี้ แล้วก็คนๆๆให้เข้ากัน แล้วก็ลองชิมดูได้เนาะ ชอบหวานแค่ไหนก็ปรุงเอาค่ะ โอเค ประมาณนี้ได้แล้วค่ะ อันนี้จะเป็นสีเขียวกีวีนะคะ คือจิ๊บจะใส่ประมาณสัก 100 ml ก่อนนะ แล้วก็ชิมรสชาติดูค่ะ คือมันจะไม่ได้หวานมาก แต่ถ้าใครชอบหวานเนี่ยเพิ่มเติมได้นะคะ ใส่ไปชิมไปได้ค่ะ เม็ดแมงลักที่เราแช่น้ำไว้จนบวมเต็มที่นะคะ เห็นไหมมันจะอืดเต็มชามเลยค่ะ ใช้ตะแกรงตักนะคะ เพื่อให้สะเด็ดน้ำค่ะ เราจะเอาเม็ดแมงลักเนี่ยใส่ลงไปในชามน้ำหวานนะคะ เพื่อความง่าย เขย่าเขย่าแบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็คนดูค่ะว่าชอบเยอะชอบน้อยแค่ไหนก็ใส่เพิ่มได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็หยอดใส่ถ้วยเลยนะคะ วุ้นที่เราหยอดเสร็จแล้วก็จะพักไว้ให้เซตตัวดีนะคะ หรือเอาไปแช่เย็นก็ได้ค่ะ จะเซตตัวเร็วขึ้นแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ แนะนำให้ไปแช่เย็นก่อนนะคะ จะอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ รสชาติไม่หวานมากนะคะ กำลังดีเลย ชิมสีขาวบ้างเนาะ กลิ่นมะลิ หอม อันนี้อร่อยดีค่ะ มันจะมีเม็ดแมงลักให้เคี้ยวด้วยเนาะ มันกรุบๆอร่อยดีค่ะ เพลินๆ เย็นๆยิ่งอร่อยค่ะ ตัวสีเขียวนะคะ จะเปรี้ยวนิดๆค่ะ อร่อยดีค่ะ เพลินๆ เอาเป็นว่าใครที่ชอบกินวุ้นแมงลักนะคะ แล้วก็อยากกินวุ้นโบราณแบบนี้ก็ลองทำดูได้ค่ะ สูตรนี้ทำไม่ยากเนาะ ส่วนผสมก็ไม่เยอะ เม็ดแมงลักเราก็หาซื้อได้ทั่วไปตามห้างทั่วไปหรือว่าในตลาดก็มีขายนะคะ ลองทำดูได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Ba-dum-bum. Ba-dum-bum. Ba-dum-bum.